สวัสดีครับ <coughs> การทดลองเผาครั้งที่ 16 นะครับเตาเผาถ่านแบบกลองเพลเป็นคลิปที่ 2 คลิปเปิดเตานะครับ รู้สึกการเผาครั้งนี้จะมีอยู่คลิปเดียวที่ทำมาตอนนั้น แต่พอเปิดเตาแล้วก็ยังไม่ได้ทำคลิปนะครับ คลิปนี้มาทำย้อนหลัง เงื่อนไขต่างๆเหมือนกับ ตอนเผาเตาที่ 15 เลยก็คือผ่าไม้แล้วก็เรียงไม้ตามแนวตั้งนะครับ แต่เตานี้ จะเผาที่อุณหภูมิต่ำลงเพราะว่าเตาที่ 16 เนี่ยเผาที่อุณหภูมิ 900 กว่า ทำให้ได้ถ่านน้อยก็เลยคิดว่าจะเผาที่อุณหภูมิต่ำลงดูว่าคุณภาพของถ่านจะเป็นยังไง เงื่อนไขสิ่งแวดล้อมที่แตกต่างคือวันฝนตกนะครับเตาเนี่ยฝนตกลมพัดนะครับไปดูกราฟอุณหภูมิกัน เมื่อไหร่ที่ฝนตกลมพัดเนี่ย กราฟข้อมูลจะเป็นยึกๆยือๆแบบนี้ครับมันจะพัดเหวี่ยง อุณหภูมิควันแน่นอนกระทบอยู่แล้ว นอกจากอุณหภูมิควันกระทบแล้วเนี่ยยังกระทบอุณหภูมิข้างในด้วยเห็นไหม เนี่ยไม่ smooth นะครับ ไม่ smooth เพราะฉะนั้นวันที่มีพายุเนี่ยก็ไม่ควรที่จะเผาถ่าน กราฟนี้ไม่ได้เอามาทั้งหมดนะครับเอามาบางส่วนแล้วก็จะเห็นข้อมูลบางส่วนหายไปด้วยนะครับคอมพิวเตอร์มัน hang นะครับอุณหภูมิสีฟ้าข้างบนนี่คืออุณหภูมิเพดานเตา อุณหภูมิสีส้มนี่คืออุณหภูมิกลางเตา สีเทานี่คืออุณหภูมิข้างล่างเตานะครับมันก็จะไปตัดกันที่ตอนปลายๆ แล้วก็ข้างล่างก็จะแซงขึ้นไปนะครับ ก็อย่างที่บอกครับกราฟลักษณะนี้มันก็พิสูจน์ว่าไหม้จากบนลงล่างจากหน้าไปหลัง นะครับ บนลงล่างจากหน้าไปหลังอุณหภูมิควันที่จุดปิดปล่องเนี่ย ไม่ทราบเพราะว่าเก็บข้อมูลไม่ได้แต่ว่า จุดที่เราต่อปล่องคือจุดนี้ครับจุดต่อปล่องพอต่อปล่องปุ๊บผมจะเก็บอุณหภูมิควันไม่ได้นะครับเพราะว่าตอนนั้นยัง ไม่มีไอ้เครื่องมือ ยิงอินฟราเรดนะครับแต่ตอนนี้ซื้อมาแล้วนะครับ อุณหภูมิก็อยู่ที่400เนี่ยครับเราก็ต่อขึ้นไป มาดูก่อนตอนท้ายนะครับมันจะมียึกยือนิดนึงอยู่ตรงนี้เป็นจุดที่ อุณหภูมิควันไปถึง80แล้วผมปิดแก๊สนะครับ ปิดแก๊สปุ๊บอุณหภูมิเพดานก็จะลดลงหน่อยแต่ก็สตาร์ทไปได้นะครับไม่ได้หยุดแก๊สใหม่ นะครับตัวนี้ก็ run ไปเรื่อยๆ แล้วก็ค่อยๆรีค่อยๆเปิดรีเปิดรีนะครับ ค่อยๆเปิดรี พออุณหภูมิมันเริ่มคงตัวตรงนี้ผมก็ต่อปล่อง เนี่ยตรงนี้เห็นไหมครับฟ้าที่ขึ้นบันไดเนี่ยคือต่อปล่องขึ้นไป50เซนนะครับ ปล่องครึ่งเมตรมันก็จะเพิ่มขึ้นไปได้อีกเพิ่มขึ้นไปได้อีกแน่นอนละฟืนไม้แล้วก็จะหายไปแล้ว ปุ๊บแล้วก็มา ไปเรื่อยๆนะครับไปเรื่อยๆแล้วก็มาต่อปล่องอีกครั้งหนึ่งตอนเนี่ยครับต่อปล่องเป็น1เมตรนะครับ เพราะอุณหภูมิขึ้นมาไม่ถึง800เห็นไหม ขึ้นมา800ต่อปล่องเป็น1เมตรปุ๊บ1เมตร 1.20 เมตรนะครับมันก็พึ่งไป เพราะฉะนั้นเตากองเพลเนี่ย ปริมาตรมันเล็กจริงๆมันจุได้200ลิตรใช่ไหมครับแต่ว่าผมบุดินข้างในก็จะหายไปบ้าง มันก็จะจุไม้ได้อย่างมากสุดก็80กิโลกรัม ถ้าจะทำอุณหภูมิพันโดยที่ไม่ต่อปล่องเลยเนี่ยมันก็คงต้องทำเตา300ลิตร นะครับหรืออาจจะมีวิธีการใหม่ซึ่งเดี๋ยว ตอนนี้มีไอเดียนะครับรับฟังมาจาก ผู้รู้ท่านหนึ่ง ดูซิว่าจะผลเป็นยังไงสนใจก็ติดตามแล้วกันนะครับไปดูเนื้อถ่านกันครับ นี่ฮะถ่าน อันนี้คือถ่านหวังผลนะครับถ่านไม่หวังผลผมเก็บออกแล้ว นะครับ ก็ถือว่าเสียหายไม่มากนะครับถ่านหวังผลเนี่ยเสียหายเพียงไม่ถึง 10% นะ ที่น่าแปลกใจคือว่าถึงแม้ว่าอุณหภูมิเนี่ยมันขึ้นไปแค่ไม่ถึง900นะเห็นไหมครับ อุณหภูมิขึ้นไปไม่ถึง900แต่ ความต้านทานของถ่านดีมาก นะครับแต่อาจจะเป็นเพราะว่าผมวัดที่ส่วนบนๆนะ ส่วนข้างล่างตอนนี้อาจจะลดลงหน่อยนะครับแต่ 0.07 นี่คือดีมากตรงส่วนบนๆนะครับเวลาวางฟืนเป็นแนวตั้งเนี่ยไม้ท่อนข้างบนเนี่ยมันจะไวอุณหภูมิสูงกว่านานกว่าถ่านมันจะดีมากนะ ถ้ามาวัดตรงโคนๆเนี่ยก็จะเป็นอีกความต้านทานหนึ่งนะครับก็จะแตกต่างกันยกเว้นว่าเราจะอบนานพอ ถ่านผิวสวยแน่นนะครับเคาะดังแป้งๆเลยนะครับไอ้ตัวเนี้ยท่านคงเห็นแล้วล่ะในคลิปนะครับ ก็ได้ปริมาณเยอะพอสมควร นะครับพอเอามาตัดก็ ผมไม่ได้ล้างนะครับเพราะว่าล้างปุ๊บมันจะสูญเสียความแกร่งมันจะสูดดูดซับน้ำอย่างรวดเร็วเลยนะครับ พอไม่ได้ล้างปุ๊บเราก็เช็ดเป่าด้วยลมแล้วก็เอามาแพ็คสุญญากาศแบบนี้นะครับก็ได้แจกเพื่อนๆสมาชิกในกลุ่มไลน์ไปลอง แช่น้ำดื่มลองเอาไปใส่หม้อหุงข้าวดูนะครับ คลิปนี้ลาไปเท่านี้สวัสดีครับ